เขาบอกว่าความสุขเป็นเหตุอันใกล้แห่งความสำเร็จ เมื่อใดที่เรามีความสุข ความสำเร็จก็ใกล้เข้ามา เพราะว่าเราใช้ความสุขมาแลกสุข เหมือนกับเอาบุญต่อบุญ ไม่มีใครเอาบุญมาต่อบาป ไม่มีใครเอาบาปไปต่อบุญ เพราะฉะนั้นความสุขมันอยู่ใกล้ความสำเร็จเนี่ย เพราะฉะนั้นความสุขเกิดขึ้นจากความสามัคคี ความสามัคคีของกายและก็ของจิตที่จะต้องเกิดขึ้นร่วมกัน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงชื่นชม ผู้ที่ปฏิบัติ อย่างจริงจัง เราเองก็เหมือนกัน เป็นผู้ที่ออกจากเรือน ออกจากเรือนแล้ว เพื่อมาหาทางหลุดพ้นจากสังสารวัฏ เพื่อที่จะมาเรียนรู้ กรรมและผลของกรรม เพราะว่าเราเกิดมาเป็นผู้มีกรรม กรรมมันเกิดขึ้นมาจากรูป จากนาม ก็เพราะความไม่รู้จึงอยากเกิด จึงอยากเกิดมามีรูปมีนาม ก็เลยยึดมั่นถือมั่นเป็นตัณหา อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ศึกษาแนวทางการปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นจากสังสารวัฏ อย่างถูกวิธี ไม่มีใครในโลกใบนี้ไม่อยากเห็นรูปกับนาม ตามความเป็นจริง ถ้าพูดถึงรูปกับนาม เราก็อยากเห็นตามความเป็นจริง ถ้าหากเราปฏิบัติ แค่รู้อย่างผิวเผิน ญาณทัศนะก็เข้าไม่ถึง เราจะต้องเจริญสมาธิแบบที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ อย่างเป็นระบบ เพราะฉะนั้นทุกข์มันเกิดขึ้นจากรูปจากนามก็คือขันธ์ทั้งห้า เราก็ต้องมาเรียนรู้ขันธ์ห้านี่ เรียนรู้ในชีวิตประจำวันไม่พอที่จะมาบอก ต้องเรียนรู้อย่างจริงจัง เรียนรู้อย่างผิวเผินหลุดพ้นก็ไม่ได้ ต้องเรียนรู้ให้ถึง ต้องเข้าไปให้มันถึงแก่น รู้อย่างเดียวไม่พอต้องเห็นด้วย ถ้าอาตมาจะพูด รูปกับนามอันไหนเกิดก่อนกัน นามทั้งหลายเกิดโดยอาศัยรูป ถ้าไม่มีรูปก็ไม่มีนาม ไม่มีนามก็ไม่มีรูป เพราะฉะนั้นรูปกับนามมันจะต้องอยู่ด้วยกัน ห่างออกจากกันก็ไม่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องมาเรียนรู้ ถ้าเราไม่มีร่างกาย เราก็ไม่ต้องการอาหาร ไม่ต้องการยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มไม่ต้องการ เพราะฉะนั้น เราจะมาเรียนรู้ทุกข์ จากขันธ์ทั้งห้าเราจะต้องเห็นด้วยญาณจึงจะเข้าใจทางออกจากสังสารวัฏ เรียนรู้อย่างเดียวไม่พอรู้ว่าเราหาไม่ได้ทุกข์แค่นี้มันก็ง่ายเกิน เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเข้าใจถึงรูปกับนามก็คือขันธ์ห้า เราจะเรียนรู้ผิวเผินก็เข้าใจอยู่แต่มันดับไม่ได้แต่ถ้าเราเห็นรูปกับนามตามความเป็นจริงโอกาสที่จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏก็มีแน่นอน ตราบใดที่ยังมีคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคนปฏิบัติจนหลุดพ้นจากสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นนามทั้งหลายเกิดโดยอาศัยรูปเราจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติให้เห็นรูปตามความเป็นจริงอย่างที่เราได้ศึกษามาในอภิธรรม ถ้าเราไม่เรียนรู้ธาตุทั้งสี่ในร่างกาย ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึง รูปปรมัตถ์ที่แท้จริง บางคนอยากปฏิบัติวิปัสสนาแต่ไม่เข้าใจถึงอารมณ์ อารมณ์ของวิปัสสนาก็คือรูปกับนามเราจะต้องเรียนรู้รูปก่อนที่จะไปเรียนรู้นาม ถ้ามีรูปแน่นอนจะเข้าใจนามใช่ไหม พอจะไปเรียนรู้แต่นามโดยไม่เข้าใจรูปก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่รู้และเห็นรูปนามปรมัตถ์หลุดพ้นจากสังสารวัฏแน่นอน ถ้าเราเคยได้ยินคำว่าจตุปวัฏฐาน คือในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี่เป็นหมวดสำคัญของการภาวนา เขาอธิบายไว้ละเอียดจะพูดให้ฟังนิดหน่อย ทุกๆวันวันละนิด เป้าหมายมันเป็นอย่างไรเราไม่ต้องไปหาเข้าคอร์สให้มันยากมาอยู่ที่นี่อาตมาสอนทั้งปฏิบัติด้วยได้ความรู้ด้วย การที่เราจะทำลายสักกายทิฏฐิได้นี่คือการเห็นรูปกับนามแน่นอนอยู่แล้วตามความเป็นจริงว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เราจะเห็นอย่างไรรูปกับนามตามความเป็นจริงคิดเอาก็ไม่ได้ คิดเอาก็หลุดพ้นก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำว่าธาตุเราจะเข้าใจดีธาตุทั้งสี่เรารู้ดีอยู่แล้ว ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็ธาตุลม ในหมวดวิสุทธิมรรคเขาจัดว่าจตุปวัฏฐานนะ อยู่ในหมวด ปัญญาภาวนาเบื้องต้นมันเป็นสะพานจากสมถะไปหาวิปัสสนา เพราะฉะนั้นที่เราปฏิบัติมาจากสมถะมาพอที่จะเริ่ม ที่จะปฏิบัติวิปัสสนาคือการพิจารณาธาตุทั้งสี่ ธาตุทั้งสี่มันประกอบด้วยดินน้ำไฟลม ลักษณะอาการเหล่านี้ก็แข็งหยาบหนักนุ่มเรียบเบาไหล เกาะกลุ่มร้อนเย็นผักค้ำจุน หน้าที่ของธาตุดินเราสังเกตให้ดีมันทำหน้าที่อย่างไรลักษณะของเขา เช่นแข็งอ่อนหยาบละเอียดนี่ มันมีหน้าที่ค้ำจุนเราไว้ ธาตุน้ำก็เหมือนกันที่เราเกาะกลุ่มแล้วก็ไหลมันเปรียบเสมือนสิ่งที่ประสานเราไว้อยู่ในร่างกายสิ่งที่ประสานเราไว้ประคุงประคุงแล้ว ประคองเราเอาไว้ ธาตุไฟก็เหมือนกันมันทำให้เราสุกงอมหน้าที่ของเขา ถ้าเราอยู่อากาศหนาวก็แก่ช้า อยู่ที่อากาศร้อนก็แก่ไว มันจะทำให้เราสุกงอมไปเรื่อยๆธาตุเหล่านี้เพราะฉะนั้นธาตุลมก็เหมือนกันไม่ว่าจะหวั่นไหว มันเป็นหน้าที่ของมันมันก็เป็นสิ่งที่จะเคลื่อนไปเคลื่อนมาคือธาตุลม เพราะฉะนั้นธาตุทั้งสี่สำคัญถ้าใครพิจารณาลักษณะ ธาตุทั้งสี่ได้เป็นอย่างดี บางคนก็ยากมากบางคนก็ง่ายมากต้องมีโยนิโสต้องมีความเพียรแค่ไหน เราจะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆไม่มีที่ใดสอนแบบนี้ดอกอาตมาเอาความละเอียด ไม่ใช่ดินน้ำไฟลมทางธรรมชาติความเข้าใจของเราเข้าใจว่าโอ้นี่คือธาตุนะดินนะไฟนะน้ำลม แต่มันคือคุณสมบัติของรูปธรรมที่มันอยู่ในกาย คำว่าธาตุนั่นนะเป็นคุณสมบัติที่ดีที่ปรากฏอยู่ในกาย จุดประสงค์ที่แท้จริงของการพิจารณาธาตุในวิสุทธิมรรคเขากล่าวชัดเลยว่าเพื่อกำจัดความเห็นว่ามันเป็นสัตว์บุคคล โอ้ยถ้าเราปฏิบัติไปเห็นรูปกราบเห็นรูปปรมัตถ์เมื่อไหร่เดินไปที่ไหนก็เห็นแต่ความเกิดดับโอ้ไม่มีต้นไม้ไม่มีภูเขา ไม่เห็นอะไรเลยไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายไม่มีเทวดามารพรหมไม่มี สัตตสัญญาบุคคลสัญญาอัตตสัญญา จึงไม่ใช่เพื่อความสงบความว่าง ไม่ใช่ฌานไม่ใช่พลังวิเศษ แต่มันเพื่อแยกกายออกจากเรานี่คือการพิจารณาที่ถูกต้อง บางทีบางแห่งเขาก็บอกว่าโอ้แยกธาตุแยกนามแยกรูปแยกนามแยกกายแยกจิตได้แล้ว แยกได้อย่างไรกายกับจิตมันต้องอยู่ด้วยกันจะไปแยกมันออกจากกันทำไมเอาจิตมาฝึกให้รู้กาย ไม่ใช่ว่าไปปฏิบัติ ที่ไหนเขาก็บอกว่าตอนนี้แยกรูปแยกนามได้แล้วแยกออกมาจากกันทำไมก็ไม่รู้ ถ้าไม่มีจิตจะรู้กายได้อย่างไรเพราะฉะนั้นกายและจิตอย่าไปแยกออกจากกันให้มันอยู่ด้วยกันนั่นแหละสมาธิเกิดแน่ นั่งหายใจอยู่ไม่เอาจิตไปรู้ลมเข้าลมออกก็เหมือนกับเอาจิตไปไว้ที่อื่นเอากายไปไว้ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นกายกับจิตจะไปแยกมัน อันนี้ความเข้าใจที่ผิดจะไปหาแยกกายแยกรูปแยกนามแยกออกจากกันทำไมก็ไม่รู้ นู่นมันดับขันธ์ปรินิพพานมันก็แยกออกจากกันไป วิธีการพิจารณาตามคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้เขาบอกดีมาก คือการพิจารณากายในขณะใดขณะหนึ่งเช่นการพิจารณากระดูกนั่นแหละที่อาตมาบอกเมื่อวานนี้ สอนไป มันเป็นของธาตุดินที่เรานั่งสมาธิเหมือนกันทำไมเราปวดหัว ทำไมมันหนักไหล ทำไมมันปวดต้นคอปวดเอวนี่คือลักษณะของธาตุทั้งหมดนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นการไหลเวียนก็เป็นเรื่องของธาตุน้ำธาตุไฟก็ทำให้ร่างกายอุ่นหนาว การหายใจเป็นเรื่องราวของธาตุลมเป็นสิ่งที่รู้ง่าย ถ้าเราหลับตาลงไปหายใจออกยาวสุดไปจนถึงนิ้วโป้เลยคือการพิจารณาเพราะฉะนั้นการที่เราปฏิบัติธาตุสี่ต้องใช้สมาธิที่เป็นอุปจารสมาธิ แต่อุปจารสมาธิเราผ่านมาแล้ว ก็พวกที่นั่งสมาธิเห็นแสง อุปจาระคือสมาธิที่มันใกล้ฌานเมื่อเรามี ฌานเป็นฐานเราก็ถอยลงมาอยู่อุปจารสมาธิก็มีกำลังเพิ่มอีกแบบนึง นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เราจะไม่ท่องไม่จินตนาการลักษณะเหล่านี้ไม่ใช่ว่า แข็งหยาบหนักนุ่มเรียบเบาท่องเอาอย่างเดียวไหลก็คุมไม่ได้จะต้องรู้อาการเหล่านี้ ไม่ใช่การจินตนาการด้วย แต่เราจะดูคุณสมบัติที่มันปรากฏขึ้นจริงเช่นลักษณะการแข็ง กัดฟันเข้าไปเหมือนรู้ที่กรามทำความรู้สึกเอา ผู้ที่รู้เก่งๆ จะทำได้พยายามรู้ ต้องมีความเพียรพอสมควรการปฏิบัติธาตุสี่จึงจะเห็นไม่มีใครไม่อยากเห็นดอกในโลกอันนี้ ไม่มีใครไม่อยากเห็นรูปนามปรมัตถ์ดอก มีแต่ผู้ที่หลงผิดไม่อยากเอาไม่อยากเห็นไม่อยากรู้ไม่อยากเข้าใจรูปปรมัตถ์ก็ไม่หลุดพ้นจากสังสารวัฏ แต่ผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติเห็นแน่นอน เราจะเห็นได้ว่าไม่มีสิ่งใดเกินธาตุพอพิจารณาไปเรื่อยๆนัตถิอัตถิ ไม่มีผู้หญิงก็ไม่มีผู้ชายมีแต่ธาตุ นัตถิอิ นัตถิอิทธินี่ อิทธิตินี่ ไม่มีไม่มีธาตุไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายมีแต่ธาตุทั้งหมด แม้แต่มองลึกลงไปไม่ว่าจะเป็นผมเล็บหนังกระดูกก็ตามเป็นธาตุทั้งหมดเลยอันนี้เขาเรียกว่าพิจารณาธาตุสี่แบบพิสดาร ไม่ว่าจะเป็นในอาการยี่สิบแล้วก็สิบในอาการพิเศษสามสิบสองนี้ก็สามารถพิจารณาธาตุทั้งสี่ได้เหมือนกันจะเข้าใจถึงว่าข้างในนี้มีปรมัตถ์อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นการแยกธาตุ ออกจากผู้รู้ คำว่าแยกธาตุออกจากผู้รู้ ตรงนี้สำคัญมาก ธาตุเนี่ยเท่ากับตัวที่ถูกรู้ จิตคือผู้รู้ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเน้นเลยว่าธาตุไม่รู้อะไรเลย รู้สึกเจ็บก็เพราะเวทนาจิตนี่ไม่ใช่ธาตุ เรามีแต่อุปทานว่าโอ้ยเจ็บตรงนี้แล้วไปเจ็บตรงนั้นไปรู้อาการเจ็บการปวดแต่บาด จิตก็อยู่กับสิ่งนั้นแหละไม่ไปไหนเลยจุดนี้เองเขาเรียกว่าสักกายทิฏฐิเริ่มคลอน ถ้าเราพูดถึงจตุปวัฏฐานนี่มันไม่ใช่ฌาน ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี่ตัดชัดไว้เลยว่าการพิจารณาธาตุทั้งสี่เป็นอุปจารสมาธิไม่ใช่อัปปนา เพราะว่าการเห็นการเริ่มพิจารณาไม่ว่าจะเป็นอาการสามสิบสองก็ตามโครงกระดูกก็ตาม สิ่งเหล่านี้ใช้อุปจารสมาธิไปพิจารณา แต่เราเป็นผู้ที่มีสมาธิมีอัปปนาฌานก็เลยง่ายขึ้น เพราะเรามีแสงมีตัวสนับสนุนเป็นฌานสี่ จิตที่รู้ฌานหนึ่งบ้างสองบ้างสามบ้างสี่บ้างก็เป็นตัวสนับสนุนเป็นวิหาร เป็นวิหารธรรม เพื่อไม่ให้ฟุ้งในการพิจารณาเราจะต้องมีฌานเป็นฐาน บางทีเรารู้สึกว่าเราไม่ได้พิจารณาอาการสามสิบสองอยู่ไม่ได้พิจารณาอาการธาตุอยู่ จิตเราก็ตกไปอยู่ในฌานก็ได้ แต่ถ้าจิตไม่ได้พิจารณาอะไรเลยก็จะเห็นแต่ความฟุ้งเห็นนิวรณ์แต่ถ้าเรามีอัปปนาฌานสมาธิ พอจิตไม่ได้พิจารณาอะไรเลย เห็นแสงก็เข้าฌานไปพักผ่อน นี่คือ สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องเดิน เพราะว่าวัตถุคือความจริงของรูปธรรมไม่ใช่บัญญัติ ไม่ใช่กสิณ ไม่ใช่บัญญัติแบบกสิณนี่ ดังนั้นคนที่ติดความนิ่งความสุขแล้วก็แสง มักจะลงทางในจุดนี้อาตมาพูดเมื่ออาทิตย์ก่อนเรื่องวิปัสสนูกิเลสสำคัญมาก สำคัญความจริงวิปัสสนูกิเลสนี่วันนั้นก็ไปประเทศลาว พูดถึงวิปัสสนูกิเลสเขาบอกว่าก่อนที่จะไปถึงความจริงมันต้องผ่านวิปัสสนูกิเลสใช่ไหมใช่แล้ว เมื่อเราปฏิบัติถูกต้องมันจะต้องมีทางแวะชวนเราไปแวะที่นั่นแวะที่นี่กำลังจะปฏิบัติดีอยู่แล้วไปจะถึงฝั่งอยู่แล้วก็ต้องแวะเพราะว่าเราเห็นวิปัสสนูกิเลสดีกว่า แวะตรงนั้นแวะตรงนี้ มันเป็นของแทรกเปรียบเสมือนกับศรัทธานั่นแหละศรัทธาที่ยังไม่มีพลังไม่เหมือนศรัทธาที่บุคคลดิ มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติด้วยศรัทธามันก็จะเห็น เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ติดสิ่งเหล่านั้นมันจะทำให้เราหลงจากจุดทันทีเลยการพิจารณาธาตุก็เหมือนกันไม่ต้องไปหลง เห็นอะไรก็ตามบางคนเห็นยากบางคนสองปี เคยเห็น มีพระภิกษุที่เป็นมหายานแต่ก่อนไปอยู่ที่พม่าเนี่ย ปฏิบัติสมถะเร็วมากแต่พิจารณาธาตุสี่ไม่เห็น สองปี สามปี ไม่เห็นเลย เพราะว่าไม่เข้าใจในการปฏิบัติ แล้วก็ไม่มีโยนิโสในการพิจารณาก็เลยนั่งแต่อยู่ในฌานอย่างเดียวเพื่อเราจะต้องพิจารณาให้ถูกต้องมันจะเกิดขึ้นไปเป็นลำดับ โดยอัตโนมัติ แต่เราพูดถึง นามรูปปัจเจตญาณก็คือการแยกรูปธาตุออกจากนามจิต ปัจจยปริคหญาณก็เหมือนกันการเห็นธาตุอาศัยเหตุ สมณชยญาณคือการเห็นไตรลักษณ์ในธาตุ สำคัญมาก ถ้าไม่เห็นธาตุสี่เราก็ไม่สามารถที่จะข้ามไปแต่ละญาณแต่ละญาณได้ไม่เห็นรูปไม่เห็นนามไม่รู้จะเอาอารมณ์ที่ไหนมาปฏิบัติวิปัสสนา นี่คือจุดที่คัมภีร์วิสุทธิมรรคนี่เขาข้ามจากสมถะไปสู่วิปัสสนา ดีมาก ดีไหม ดีมาก ก็ผิดพลาดนี่ในที่วิสุทธิมรรคเขาตำหนิเลยทางอ้อมการพิจารณาธาตุสี่เพื่อให้ว่าง เอาธาตุไปทำอรูปฌานเห็นไหมที่พูดว่านี่เอาธาตุไปทำอรูปฌาน ส่องไปก็เห็นธาตุที่ไม่ชี้ว่าเมื่อวานนี้ ดูธาตุแต่ยังรู้สึกกายนี้คือของเรา เขาก็เลยเอาอรูปฌานนี้ไปทำธาตุ เอาอรูปฌานไปส่องหาธาตุ ความจริงมันเห็นแต่มันไม่ได้เห็นอยู่ภายในสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาคือพิจารณาคือกายของเรา คือเห็นธาตุแต่ไม่แยกออกจากผู้รู้สิ่ง สิ่งถูกรู้ทั้งหมดนี้ไม่มีทางที่จะตัดสักกายทิฏฐิได้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นจตุววัฏฐานนี่ ไม่ใช่การทำจิตให้สงบจำไว้แต่การพิจารณาให้เห็นบางคนพิจารณาธาตุสี่โอ้อาจารย์ไม่ไหวแล้วเจ็บปวดร่างกาย นั่งสมาธิออกจากสมาธิปวดหมดเลยเกร็งแข็งไปหมดเลยเออถูกอันนี้สาธุด้วย แต่ถ้าปฏิบัติแล้วสบายผิดแน่นอน โอ้นั่งสมาธิพิจารณาธาตุสี่ออกจากสมาธิปวดไปหมดเลยต้นคอเจ็บกระดูกโอ้ทำไมมันทรมานแบบนี้เอออันนี้ถูกถูกวิธีนั่นนะ แต่มันเป็นการทำลายความเห็นผิดที่เกี่ยวกับกาย เห็นกายเท่ากับธาตุเห็นจิตเท่ากับผู้รู้เมื่อสองอย่างนี้ไม่ปนกัน มักมีทางแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลย มันสำคัญมากนะธาตุสี่นี่ ธาตุสี่ไปถึงสติปัฏฐานยาวไปถึงโสดาปัตติมรรคอธิบายได้เหมือนกัน พูดให้ฟังนิดหน่อย ถ้าจะไล่บาลีนี่คือจตุ จตุววัฏฐานนี่จากคัมภีร์วิสุทธิมรรคเขาอ้างอิงดีมากนี่ มันเป็นคำตั้งต้นสำคัญที่สุดเลย ถ้าแม่ชีเคยศึกษานี่แน่นอนไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลอนัตถิสัตโตนัตถิบุคโลไม่มีไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล มีแต่ธาตุ มีแต่ธาตุล้วนๆเท่านั้นแหละที่เราจะต้องพิจารณาคือเราจะต้องทำความเข้าใจในลักษณะอาการสิบสองนี่แหละไปเรื่อยๆ สุดท้ายมาสิ่งที่กิเลสมันไม่ชอบกิเลสไม่ชอบแข็งดอกกิเลสไม่ชอบหนักไม่ชอบหยาบหนักนุ่มเรียบเบาไม่ชอบมันชอบสิ่งที่สวนทางกับอาการเหล่านี้ เพราะว่ากิเลสมันที่ไหนมันจะชอบความทุกข์ เพื่อที่เราจะเข้าใจธาตุทั้งสี่ในร่างกายว่ามันเป็นอย่างนี้นะร่างกายของเราเป็นแบบนี้นะพิจารณาไปเรื่อยๆ ชินชำนาญแล้วมันรู้เข้าใจอาการเหล่านี้มันก็จะหายเจ็บพอหายเจ็บมันก็จะกลายเป็นก้อน ร่างกายของเรามันจะกลายเป็นก้อนพอมันจำธาตุเหล่านี้ได้ ไม่ใช่ว่าเจ็บแล้วก็เลิกไม่ใช่นะ ไม่มีใครปฏิบัติธาตุสี่แล้วสบายอาตมาในทุกข์ มันจำเป็นที่จะมันเป็นเป็นการจำแนกธาตุไม่ใช่ธาตุธรรมชาติที่เขาเรียกว่าเป็นธาตุธรรมชาติกันนะ ยังกินจิรูปังเนี่ย สัพพันตังจตุมาจตุมหาภูติกัง รูปใดๆทั้งหมดนี้ล้วนตั้งอยู่บนมหาภูตรูปทั้งสี่ แล้วก็แจกแจงลักษณะเราเรียกว่า ดินน้ำไฟลม แข็งอ่อนหยาบนุ่มเห็นไหม ในวิสุทธิมรรคอธิบายดีนะคือเราจะต้อง เป็นจุดตัดตัวตนในบาลี ให้ดีๆนะเวลาเราไปศึกษาไม่มีใครเป็นผู้นำ ไม่มีใครเป็นผู้เสวยนี่แหละคือดาบที่จะฟันอัตตาโดยตรงเลยผู้ที่ปฏิบัติธาตุทั้งสี่ปฏิบัติตั้งใจเลยตอนที่มีครูบาอาจารย์สอนที่ถูกต้องดีกว่าหลง ทุกวันนี้เขาก็เข้าใจอยู่แล้วว่าธาตุทั้งสี่รูปนามนี่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาแต่เขาไม่ได้สอนแบบเรา เราสอนแบบนี้หลุดแน่นอน ถ้าธาตุไม่รู้นี่ ธาตุไม่รู้ธาตุไม่เห็นนี่การรู้การเห็นจะเป็นกิจของนามธรรม ตรงนี้แหละ ที่เกิดนามรูปปฏิเฉทญาณ คือผลของการพิจารณาที่ถูกต้องนี่คือเพื่อพิจารณาโดยความเป็นธาตุ อย่างนี้นะเช่นนี้นะสักกายทิฏฐิล่อมเสื่อมไปพิจารณาแบบโยนิโสมนสิการ คือไม่ใช่ความสงบไม่ใช่ความว่าง แต่คือทิฏฐิมันจะแตกเนี่ยอันนี้ก็ไม่พูดว่าแตกอย่างไรแตกแบบไหนเราปฏิบัติเราก็จะเห็นเองเดี๋ยวเขาจะว่าธาตุแตกธาตุแตก นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นธาตุสี่อยู่ตรงไหนในสติปัฏฐานสี่ เรารู้ดีนะ การพิจารณากายในกายเขาพูดนะนะโดยรู้ชัดว่ากายประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ เพราะฉะนั้นการที่รู้กายในกายอย่างเดียวไม่พออาตมาไม่สอนง่ายเกิน รู้แต่กายในกายไม่พอ จะต้องรู้ให้เห็นตามความเป็นจริงคือพิจารณาให้เข้าใจถึงธาตุทั้งหมดในลักษณะของร่างกายเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ให้ดูกายสวยไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้ดูกายที่ไม่งาม แต่ให้ดูว่ากายนี้เท่ากับธาตุเขาเรียกว่ากายานุปัสสนาที่ตัดอัตตา สิ่งนี้สำคัญมากดีไหมแม่ชีนวล อืม ธาตุทั้งสี่นี่นามารูปะปฏิเสธนี่มันบอกธาตุนี่มันจะพูดถึงเรื่องปฏิเสธเลยถ้าปฏิบัติธาตุมันจะต้องขึ้น ญาณต่างๆเป็นทางของมรรค เมื่อเราเห็นว่ากายเท่ากับธาตุนั่นแหละถูกรู้แล้วจิตมันก็เป็นผู้รู้อยู่แล้วทุกวันนี้เราปฏิบัติอานาปานสติจิตไปรู้ลมเข้าลมออกแล้วก็จิตไปรู้อารมณ์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นกายกับจิตมันแยกออกจากกันไม่ได้ แต่เราจะต้องแยกให้เป็นแยกให้ถูกไม่ใช่ว่าโอ้ตอนนี้จิตอยู่ที่นู่นกายอยู่ที่นี่ไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้น เขาจึงบอกว่ารูปเป็นอย่างหนึ่งนามเป็นอีกอย่างหนึ่งนี่คือสัมมาทิฏฐิขั้นต้นของมรรคเลยทีเดียว ทำไมธาตุทั้งสี่มันหนุนโสดาปัตติมรรคได้ เคยศึกษาไหมไม่สิมันได้จริงนะธาตุทั้งสี่นี้นะหนุนโสดาปัตติมรรคได้ เพราะว่าโสดาปัตติมรรคตัดอะไรล่ะนะพระสูตรเขาย้ำหนักเลยสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ในธาตุทั้งสี่ตัดตรงๆเลย คือสักกายทิฏฐิเพราะว่าเห็นว่า กายเท่ากับธาตุมันไม่ใช่เราวิจิกิจฉาก็เหมือนกัน ก็เห็นว่าเป็นเหตุ เป็นปัจจัยของรูปของนามธาตุเกิดเพราะปัจจัยไม่ใช่ผู้บันดาลไม่มีใครมาโดนบันดาลให้เราหรอกธาตุสีลัพพตปรามาสมันเกี่ยวข้องกับธาตุนะลองศึกษาดีๆเพราะว่าเรารู้ชัดมันไม่ใช่พิธีไม่ใช่เลิกไม่ใช่อัตตา มันทำให้บริสุทธิ์ไม่ได้ ต้องเห็นความจริงในรูปในนามเราจะต้องมาพิจารณาธาตุทั้งสี่นี่จึงจะเข้าใจจึงจะเข้าใจว่าโอ้นี่เนาะรูปกาบเนาะนี่เนาะรูปปรมัตถ์ทำไมคนบอกว่ามันเห็นยากทำไมเราเห็นวะอืมมันแตกออกมาอย่างนี้เหรอ เออมันแยกออกยังไงทำไมเขาบอกว่ามันแยก เออเราก็ต้องแยกรูปกาบเป็นรูปปรมัตถ์ทันทีเขาถึงว่าแยกใช่ไหม พระสูตรที่มันยืนยันผลเลยไปศึกษาดีๆธาตุวิภังคสูตรในมัชฌิมานิกายแม่ชีน้อยก็ไปศึกษาดู ผู้ใดเห็นโดยความเป็นธาตุผู้นั้นแหละเห็นธรรม และก็จากนี้คือเส้นทางตรงจากธาตุเห็นธรรมแน่นอนเข้ากระแส เพราะฉะนั้นอาตมาสรุปให้ฟัง ง่ายๆสั้นๆที่เราสอนกันทำความเข้าใจในเรื่องแบบนี้ไปด้วย ทำความเข้าใจกับบัญญัติไปด้วยแล้วก็ปฏิบัติไปด้วยไม่มีทางที่จะหลงดอก อาตมาเชื่อมั่น ธาตุทั้งสี่ไม่ใช่กรรมฐานเพื่อสงบจำไว้ แต่มันเป็นเครื่องผ่ากายนี่ให้เราเห็นความจริง เราท้าทายมากเพื่อที่จะทำให้เป็นเครื่องมือผ่ากายของเราเนี่ยให้เห็นตามความเป็นจริงจึงจะมาเรียนรู้อาการลักษณะเหล่านี้กิเลสไม่ชอบดอกพิจารณาธาตุทั้งสี่ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันทุกข์มันก็อยากเลิก เมื่อเรารู้ว่ากายมันไม่ใช่เราผู้เห็นก็ไม่ใช่เราเหมือนกัน มรรคแน่นอนมีที่ตั้งดีไหม เมื่อกายนี่มันไม่ใช่เรานี่ผู้เห็น ก็ไม่ใช่เรา มรรคแน่นอนมีที่ตั้งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธาตุสี่ไม่ใช่ว่านั่งเพื่อให้มันสงบแล้วโอ้อาจารย์ปฏิบัติธาตุสี่ทำไมมันสงบจังเลยวะ ผิด การพิจารณาธาตุสี่ไม่สงบมันจะต้องเป็น อุปกรณ์ในเครื่องผ่ากายยิ่งกว่าหมอเพราะฉะนั้น ตั้งแต่ นักวิทยาศาสตร์ปรากฏขึ้นมาในโลกแม้แต่อยากจะรู้เรื่องราวของธาตุในร่างกายของมนุษย์ทั้งหลาย นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายค้นพบโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอน แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดๆเพื่อที่จะค้นพบธาตุทั้งสี่ โปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนไม่ต้องไปค้นพบโดยเครื่องมือต่างๆแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงใช้แสงแห่งปัญญาที่เกิดจากสมาธิเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำสมาธิให้มั่นคงถึงเวลาปฏิบัติธาตุสี่สบายมาก อย่าให้มีของแทรกในช่วงปฏิบัติธาตุทั้งสี่อย่าเอาบริโภคเข้ามา อย่าหาอะไรเข้ามาแทรกให้เสียศรัทธาอย่างง่ายดายเมื่อเรามีความเชื่อมั่นในการประพฤติปฏิบัติในทางนี้โอ้หลุดพ้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นบุญใดกุศลใดที่เราได้ทำมาในวันนี้ หรือที่ได้ทำมาในวันใดก็ตามก็จงเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้เราทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายใจ และขอให้เราทั้งหลายจงรู้และเห็นอริยสัจทั้งสี่ตามความเป็นจริง ในชีวิตนี้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด อิทังเมปุญญัง อาสวัคยัง วหังโหนตุ อิทังเมปุญญัง นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ มามาปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง คาเชมิ เตสัพเพ เมสะมัง ปุญญาภาคัง ลภันตุ สาธุ